ที่หลังๆจริงๆก็คือน่าจะปีสองนั่นนะเทอมแรก เป็นคอนก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตในตำนานของยุคเก้าสิบก็คือไข้ป้าง
เนี่ยร้องแม่งทั้งวันเลย อ้าวเจ็ดสีคอนเสิร์ตไข้ป้างพวกมึงไปไหมเนี่ย
โอ
ที่ถูกกล่าว้ขานกันแบบว่า แต่เราก็ฟังนะทางนั้นตรงนี้เพราะว่ามันมันเป็นจุดของของสองสถาบันต่างคนก็ต่างอยู่ในเหตุการณ์
ของอินกับชื่น
ของอินกับชื่น
อืมครับ
แต่ชื่นเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ที่โดนเยอะ
อืมปีช่วงไหนนะครับ
ไข้ป้างเนี่ยผมว่าน่าจะมาประมาณปีสามแปดนะครับ
นครินทร์กิ่งศักดิ์
นครินทร์กิ่งศักดิ์
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เจ็ดสีนะมันก็จะรวมเหล่าชาวยุทธเนี่ยก็ คอนเสิร์ตที่เจ็ดสีนะมันก็จะรวมเหล่าชาวยุทธเนี่ยก็ผมว่าเท้ากลับไปอีกหนึ่งวันก็คือ เอ่อก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเนี่ยก็คือจะไปผมมาไปดื่มกับ กับทอมแก๊งสองที่บ้านเขา
ครับ
แล้วก็กับพวกพวกเด็กบ้านเขาอะพรุ่งนี้ไปไข้ป้างกัน แล้วจังหวะว่าก็กินกันเต็มที่แล้วก็เมา ก็อ้วกก็ใส่ช็อปใส่อะไรก็เลยต้องแขวนไว้ก็เลยใส่เสื้อในไปตัวเดียวก็คือเสื้อฮาร์เลย์
อ๋อ อ๋อ
ใส่เสื้อฮาร์เลย์ แล้วทีนี้เนี่ย วันรุ่งขึ้นก็ไป แล้วก็ผมก็ได้ฟังได้อะไรอย่างนี้นะมันก็เรียกว่าต่างจุดต่างเหตุการณ์ต่างอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นี่ดูครับอันนี้จะเห็นชัดเลย
อืมอ๋อ อ๋อวันนั้นต้อง ต้องบอกก่อนว่าเรื่องไข้ป้างเนี่ยจะอินเล่ากันเยอะแล้วเพราะผมเป็นอินก็เลยแบบเออ
อ่า คือคือมันอาจจะอยู่ในคนละเหตุคนละมุมเลยอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยว่าอันนี้เป็นถนนวิภาวดีใช่ไหมอ่า
อ่า อ๋อครับ
ถ้าถ้าอันนี้ ตรงนี้คือประตูเข้ามาไอ้ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถบัสเจ็ดสี
ครับอืม
ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับเป็นลานจอดรถเนี่ยถ้าถ้าคุณเห็นภาพนี้จะเข้าใจเลย
อืม
และตรงนี้คือประตูเล็กๆที่เราจะลอดเข้ามานะและอินก็น่าจะมาทางนี้ ลอดเข้ามาปุ๊บก็จะจะมาเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็โผล่มาตรงนี้อันนี้คือเจ็ดสี
โอ้โหพี่
อันนี้คือสามแยก
พี่มหานี่
นะครับก็คือจุดแรกเนี่ยที่รถบัสเนี่ยที่ปะทะกันเจอกันเนี่ยคือน่าจะเป็นตรงนี้
อืม
แต่ผมมาเดินมาถึงจุดนี้แล้วเหตุการณ์แรกเนี่ยเราลงรถเมล์มาเนี่ย อ่าเราก็ลงมาแล้วก็เจอแบบบูเนี่ยเขาใส่เสื้อบูแต่ไม่แน่ใจใช่บูเปล่า ผมก็วิ่งไล่กับทอมแล้วก็เขาวิ่งตามมาเสร็จแล้วเราก็เข้าประตูเล็กมา
อืม
พอเข้าประตูเล็กแล้วเดินมาถึงตรงนี้ พอเลี้ยวเข้ามาออกมาเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วจะถึงแล้ว ตรงนี้ยังตีกันอยู่วันนั้นเนี่ยชื่อเนี่ยเยอะ
อืม
น่าน่าจะเกินห้าสิบนะครับ
ครับ แต่ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงน่าน่าจะไม่ถึงนะแต่มีข้างในบ้างแล้วพอเนี่ยพอรถบัสมันออกไปก็เจอกันเนี่ยชื่นเก็บของหมดแล้วเนี่ยรถบัสเนี่ยที่มันจอดขวางอยู่
อืม
อินก็เลยไล่เข้ามาโดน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 กันมาเนี่ย
อ๋อตรงนี้คือชื่อเก็บของตรงไหนนะครับ
อ่ะคือตรงนี้เป็นรถบัสใช่ไหม
ครับ
อินเนี่ยอยู่อีกฝั่งคนคนละฝั่งของรถบัสอ่ะ
อ๋อ
พอรถมันเคลื่อนออกก็เจอกันไง
อืม
แล้วก็ เราก็ถูกไล่มาอย่างนี้ เข้าประตูเล็กอ่ะที่เข้าได้คนสองคนอ่ะอ่าแล้วเข้ามาปุ๊บใช่ป่ะก็ต้องมาทางนี้
อ๋อ ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นตึกแถวตึกแถว แล้วก็อินเนี่ยเขาก็ไล่มาตอนนี้ผมยังอยู่ตรงนี้กัน
อืม
ทีนี้ชื่นก็วิ่ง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 ไปตรงนี้หมดวิ่งเข้าเจ็ดสีบ้างอันนี้คือเจ็ดสีอันนี้อันนี้ประตูเข้าเจ็ดสี
อืมโอ้โห
ก็พอวิ่งผ่านมากัน
นึกภาพออกเลยนะเส้น
เราเราก็อยู่กันเจ็ดแปดคนแล้วตรงเนี้ยแล้วก็เสียงปืนนัดแรกก็มา
ครับ
อิน แล้วก็น่าจะถ้าเดาไม่ผิดจากจากคำเล่าของนั่นนะฟูอินเปี้ยง มีดข้ามหัวผมมาผมก็ก้มเก็บ
อืม
จังหวะที่เงยขึ้นมาในโดนแล้วอินเนี่ยน่าจะวิ่งมาทางนี้ด้วยแล้วมาโผล่ตรงเนี้ยมันก็มันมันใกล้ๆประมาณสามสิบเมตรเอง ที่ที่มาโผล่ตรงตรงข้ามกับซอยที่เข้าเจ็ดสี
ครับ ฮะ
แล้วก็เลยเราก็เลยตกอยู่ในวงล้อม
อืม
ทั้งที่เราไม่ใส่ช็อปนะแต่ด้วยความที่เป็นอินแปดสิบไง
อืม
เราหกหก
จำได้
จำได้ มีอยู่คนเดียวเออพี่ต๋องพี่ต๋องนะ จำได้น่าจะมีพี่ต๋องคนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็มีเสื้อลายสก๊อตสีออกเลือดหมูอะไรเงี้ย
อืม
นะครับพอผมลุกขึ้นมาเลยก็โดนทั้งก้นทั้งหัวทั้งอะไร
มาพี่มหาหลวงพี่มหาโดนด้วย
โดนตอนนั้นร้อยยี่สิบสองเข็ม
ร้อยยี่สิบสองเข็ม
เนี่ยหัวนี่หัวนี่ประมาณยี่สิบ แล้วก็หลังหลังนี่สามแผล มีที่มันไม่เป็นไม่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 เย็บอีกนะที่แบบเป็นขีดขีดอะแล้วก็ก้นเนี่ย
เออ อ๋อ
นะครับเข้ามา
หลวงพี่มหาโดนแถวนี้เหรอครับ
เนี่ยโดนนี่ตรงเนี้ยที่จะเลี้ยวเข้าเข้าเจ็ดสีเนี่ยอันนี้ประตูเข้าเจ็ดสี
อ่าด้านหน้าเลย
อ่าเนี่ยช่วงตรงนี้เลย เนี่ยผมลุกล้มลงไปอ่ะแล้วก็ลุกขึ้นมากับมีดมีดของฟูอินนั่นแหละ
อืม
ลุกขึ้นมาเราก็วิ่งเราก็โดนแล้วสามสี่คนโดนฟันแล้วเขายืนอยู่เนี่ยสองสามคนผมก็วิ่งฝ่ามาโดนคนนี้ฟันโดนคนนี้ฟันโดนคนนี้ฟันมีอยู่คนเดียวที่ไม่ฟัน เรายกมีดแล้วแบบ อันนี้อันนี้อันนี้ใส่เหล็กเพิ่งถอดไม่ไม่นานเนี่ย
อืม
ครับโดนแล้วแล้วเสร็จแล้วยิ้มที่เคยออกอีพีคุณหลังไหม
อ่ายิ้มชื่นนะ
เขาก็นั่งแท็กซี่มา ผมก็วิ่งไปชนแท็กซี่เขา
ยิ้มชื่น
ใช่นั่งแท็กซี่มามันก็มีมีในรถโดนฟันอยู่แล้ว
อ๋อละ
มีโดนแล้วโดนจากแถวแถวนี้แหละ คือตรงนี้มันมันเป็นลานที่ปะทะกันจุดแรกไง
อืม อืมเห็นเขาบอกว่าจุดแรกที่
อ่าเนี่ยที่เก็บของเนี่ยนี่คือรถบัสที่ก็จอดไอ้นี่ก็เป็นปอกปอกนะ
เอ่อชื่อ อืมครับอืม
อ่านั่นแหละ
คือตอนนี้เขาบอกว่าปะทะตรงเนี้ยที่บอกว่าชื่น
อ่าทางเข้าเนี่ย แล้วก็ไล่มาเรื่อยเลย
อืม
แล้วก็วิ่งไล่กันมาตรงนี้ตรงนี้มันเหลือ บาสอนันต์กับผมแล้วก็มีกี่คนแล้วก็มีแค่ไม้กวาดไม่อะไรแล้วผมมีผมเนี่ยมีมี
อืม
มีมีมีดของน่าจะฟูอินเนี่ยแต่มันบิดหมดแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้แดงแดงแดงกองปราบเนี่ยโดนแล้วหัวเปิดแล้วก็โดนคนหลังคนละหน่อยมีผมมันโดนเยอะเพราะโดนล้อมฟันอยู่ตรงนี้
อืม ครับอือฮึ
เนี่ยตรงทางเข้า
โอ้โห
แล้วข้างในเขาก็เฮครับประมาณว่าน้องชายมาเล่าให้ฟังนะอินอินโดนแล้วอินโดนแล้วแต่จริงๆก็ชื่นโดน
อ่า อืมครับ
แต่จริงๆก็ชื่นโดนนี่เขาวิ่งมาเขามีของทุกคนเนี่ยมีมีทุกคนเนี่ย
อืมเพราะชื่นเก็บของตรงนี้หมดแล้ว
อ่าผมจำได้เลยว่าหัวตัดเนี่ย หัวตัดแล้วก็ไดย่าสองเล่มเนี่ยข้อมือนี่เจ็บที่สุด
อืม
ไอ้ฝั่งเนี่ยติดทองนาฬิกา
อ๋อโอ้โหทำไมโตติดทองก็เข้า
ติดทองเนี่ย ทองขาดไปข้อหนึ่ง
โอ้โห
คือมันเป็นห่วงห่วงห่วงเนี่ยขาดไปข้อหนึ่งทองของแม่ แล้วก็มันมีที่ไม่ไม่เป็นไรกับที่ที่แบบเสื้อขาดเสื้ออะไรเงี้ยแต่ไม่เข้าไปรอยขีดรอยอะไรเงี้ย
อืม
คือจังหวะมันเร็วมากแค่ล้มปุ๊บแล้วเราหันหน้ามาเนี่ยเราก็ชนกับผู้หญิงรุ่นรุ่นสิบห้าล้มลงไปแล้วก็เก็บมีดขึ้นมาพอโก่งตัวขึ้นมาก็โดนก้นโดนหลังเงยหน้าพวกเนี่ยจำได้เลยเหมือนเฉาะขาว
ล้ม ครับ
โป๊ะเลือดมันก็เต็มแต่ตรงขาเนี่ยเจ็บมากเจ็บกว่าเพื่อนตรงนี้ยังชาอยู่ พอไอ้เงื้อมือจะจะจะกันอย่างเงี้ย
อืม
มีดมันก็หล่นเพราะมือเราชาแล้วโดนเข้าไปตรงนี้ลึก ก็วิ่งวิ่งไปชนแท็กซี่ที่ยิ้มนั่งมาแต่ข้างในมีโดนเพื่อนโดนอยู่ในแท็กซี่แล้ว
อืออืม อ๋อ
แล้วก็สายชนสายชนกับ กับกับเมย์เนี่ยเมย์เลยเขายอมถอดเสื้อข้างในนะ
อืม
เสื้อดำเนี่ยห่อหัวผมแล้วก็ห่อห่อมือโปะอย่างเงี้ย
อืม
ผูกไว้อะไม่ให้ แต่เขาเขากลับบ้านโดยที่ใส่ช็อปตัวเดียวกลับสายยี่หกรามอินทรา
อืม
เรายังเป็นห่วงเพื่อนเลยว่า แล้วไปเย็บโรงพยาบาลไหนเขาก็ไม่รับ
ทำไมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องกลับก็ต้องย้อนกลับไปตอนสี่โมงกว่าจะได้เย็บนั่งแท็กซี่สองชั่วโมงอะ
โอ้โห
แท็กซี่เปิดอ้วกสองรอบอะมันเหม็นคาวเลือดมากครับเนี่ย
อืม
มันจะเหม็นคาวเลือด ไปลงไม่ไปวิภาวดีไปลงมาลาดพร้าวเขาก็ไม่รับ อ่าไปโรงพยาบาลอะไรตรงทางสะพานควายอ่ะ
อืม
แท็กซี่มันก็ดีนะ พอ สรุปก็คือไปเจอไปที่ที่ เอ่อวชิระ
ครับ
วชิระที่นี้เพื่อนเขาก็มาตามหาเรา
อืม
อ่าเขาทำมูลนิธิเขาถามว่ามาตามหาว่าชื่อเนี่ยไปไปเย็บตรงไหนอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงไงว่าเดี๋ยว แล้วก็จริงๆด้วยก็ไปเจอกับช่างกลในนั้นแต่ไม่รู้โรงเรียนอะไรแต่ผมอ่ะมันเคลอะหมดแล้วอ่ะเหม็น
อืม ช่างกล ที่บอกโอ้โหถึงกับแท็กซี่ต้องจอดอ้วกเพราะเหม็นคาวเลือด
มันขาวเลยเรายังเขาเอามือปิดกระจกไว้บอกอย่าดูอย่าดูตรงแผลตรงนี้มันเปิดขึ้นไปมันคือฟันเนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนหนังจีนนะมันมันตลบขึ้นไปแบบ
อืม
นิ้วอ่ะเขาบอกนิ้วเนี่ยลงไปได้แล้วมันจนเลือดแห้งเลือดออก
มะ ก็เหมือนหนังแค่หนังประมาณหนังหัวใช่ไหมหนัง
เราเริ่มเจ็บ อ่ะเราเราวิ่งไปเนี่ยจังช่วงแค่สามสิบเมตรถึงห้าสิบเมตรเนี่ยผมไม่เลือดออกจนมันเหลืองหมดแล้วแล้ววิ่งไปชนแท็กซี่อ่ะ
อืม อ๋อคือหน้าเลื่อนเข้าตา
เลือดเข้าตาเลยมันแบบขาทั้งขาทั้งอะไรแต่ขาเนี่ยเจ็บมากเรื่องจะน่าจะโดนหวด
อืม
แค่จังหวะล้มแล้วลุกขึ้นอ่ะแค่นั้นโดน
ครับ
หนักหนา
อืม
ก็คือนับแล้วก็ร้อยยี่สิบสองเข็ม
อืมโอ้โห
อันนี้คือเนี่ยถ้าเป็นแผนผังเนี่ยจะจะดูแล้วจะเข้าใจง่ายเลยว่าเราลงรถตรงนี้จุดปะทะ จุดแรกที่เก็บของแล้วแล้วรถบัสมันเลื่อนผ่านถึงเจอเนี่ย แล้วอินก็ไล่มาเราไม่มีของแล้วแต่เราเยอะมากนะอินสิบกว่าคนมั้ง
อืม
แต่มีดเนี่ยครบเลยผม จำได้เลยในวงล้อเนี่ยประมาณห้าหกคนเนี่ย
อืมแต่โอ้โหแต่มหา
ตอนล้มเนี่ยโดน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 พอลุกขึ้นมาพอมีมีดมันก็ถอยไปหน่อยแล้วก็พุ่งวิ่งออกเลยแต่มันยังมีอยู่ข้างหน้าสองคนเนี่ยถือหัวตัดฟันเข้าหลัง
อืม อืม
ฟันเข้า ฟันอย่างเงี้ยแล้วเราวิ่งผ่ากลางอ่ะ
อืมครับ
ถนนมันไม่ได้ใหญ่มันเขาก็อยู่สองฝั่งนี้
ใช่ ถนนไม่ใหญ่นะถนนเล็กก็เหมือนที่บอกเลนสวนกันเนี่ย
แล้วก็โดนเนี่ย คือเราเราอยู่ไม่ได้เราต้องเรารู้ว่าเราต้องวิ่งถ้าไม่ถ้าไม่วิ่งเนี่ยมันก็โดนลุมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับโอ้แต่มหายังจำภาพ แปลนของแผนที่ตรงนี้ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ
ก็คือเราเราไปตั้งแต่ยังไม่เรียนจนไปกับพวกกนกจนอะไรเงี้ยแล้วเราก็มันเป็นความทรงจำที่แบบว่า
อ่า อืม
ผมว่าทุกคนนะที่ไปเจ็ดสีนะนักเรียนนักเรียนช่างทุกคนน่าจะมีความทรงจำพวกนี้
อ่า ใช่นึกภาพออกเลยถ้าอินกับชื่อนะมาทางเดียวกันเนี่ยมาทางเนี้ยแหละครับ
ภาพมันจะ อ่า อ่าแล้วตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอ่าที่แบบว่าอ่าใหญ่กับลกที่ลกบูอะไรเขาจะนั่นกันนะเดี๋ยวเป็นห้องน้ำแล้วไอเดียเป็นท่อไหมไอท่อที่มันกันท่อใหญ่ๆอ่ะ
อ่าทะลุ อ่า อืม อ่า ครับแต่ผมมันตอนนี้ก็มีทางอีกนะมันมันมันจะเฉียงเฉียงมาผมจะ
อ่านั่นน่ะ อ่าแถวนี้มันเป็นอาคารแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นถนนใช่ไหมเออที่เข้ามามาทางนี้
อ่า แต่ส่วนใหญ่
ออกเส้นนี้
ทางที่บอกว่าบูเขาจะมาทางด้านหลังอะ
อ่าบูเนี่ยเขาจะมาทางทางเนี้ยเนี่ย
ทางเหลิมก็มาทางนี้ครับ
อ่าทางเนี้ย
เหลิมมาทางด้านหลัง
แล้วก็มาเจอตรงไอ้ตรงนี้จะเป็น อะไรอะไรอ่ะ เป็นตึกแถวสักสิบห้องเลยมั้งแล้วฟุตฟุตบาทที่เป็นลาดๆลงมาอ่าอินอินก็จะชอบมารอตรงเนี้ย
อ่าใช่ครับ อ่าฮะครับ อืม
แล้วก็ เลี้ยวเข้ามาบูก็บางทีอาจารย์ก็จะมาจับอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
นั่งๆกันเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นเจ็ดสีเวทีอันนี้ลาชื่อก็ต้นมะม่วงเนี่ย
อืม
ต้นมะม่วงกนกบู ชื่นอิน
อืมครับ
มันก็เป็น อะไรไงอะ ความทรงจำนะที่เราเราภาพจำอย่างนั้นน่ะ
ความทรงจำที่วัยเด็กอะครับที่เราเราโดนปลูกฝังมาจาก
อ่าวัยเด็กวัยอะไรเนี่ย
สายอาชีวะต้องไปต้องนู้นต้องนี่อะไรเนี่ยแหละครับ
คือมันรู้สึกว่าจริงๆนะมันมันไปแล้วมัน มันมีความตื่นเต้นติดตาตื่นใจมัน คือมันเป็นเรื่องที่ ที่จะไปเพื่อกลับเอามาคุยกันในวันพรุ่งนี้ที่มาโรงเรียน
ว่ากูว่ากูได้ไปนะไม่ใช่แบบเฮ้ยมึงไปหรือเปล่า
เออ กู ยืนด่าเขาอะไรเขา
อ๋อ
แล้วก็เราสักครั้งหนึ่งอ่ะเราก็ อยากจะ มันจะมีแต่คนอยากโดดเด่นนะนะ
อืม <laughs> ใช่ครับ
เข้าไปมันก็เล่นกับแย่เขาถุยน้ำลายกันเฟี้ยงดีดบุหรี่อะแล้วมีอยู่ครั้งนึงนะผมว่าไปก็ไปเจอยมอินแต่เช้าเลยก็ไป
อ๋อ
แต่แรกเก้ เราก็ไอ้นั่นเขาก็หลอนแบบว่าเฮ้ยไม่ทันแล้วเรื่องสิบโมงแล้วมันเพิ่งแปดโมงไง
อืม
เข้าอยู่ในเจ็ดสี
อ๋อ
แล้วก็เจ็ดแปดคนน่ะ ยมอินก็ <laughs> ก็ยืนด่าเพราะผมเจอเขาตั้งแต่เขา
อืม
ยมนี่เขามาจากพกทหรือมาจากอะไร
มาจากไอ้นั่นครับปิ่นอะไรเนี่ย
อ่าเป็นเออปินปิน เขาเคยโดนพกทเล่นหรืออะไรแถวพาต้าแล้วก็เห็น แล้วก็จำเขาก็เห็นเราเป็นเด็กพาต้าแล้วก็เห็นเขาเป็นเด็กปิ่นนะไม่ได้นี่กันเขาไปเจอกันในเจ็ดสี เขาก็อะไรกันเขาก็จะเขาเขาเห็นไม่ได้เขาเห็นก็จะไอ้นี่ก่อนเลยอ่ะเงี้ยเงี้ย
อืมครับ
ก็ต่อยกัน
ตอนเจ็ดสีตอนนั้นก็ คนร้อยกว่าเข็ม
ที่โดนฟัน
หนึ่งในนั้นผมว่าต้องมีไอ้ฟูแน่เลย
มีฟูมีคือพูดออกมาเนี่ยก็คือต้องมีนิ้งหน่องมีฟูมีห้าคนในที่ฟันผมสี่ห้าคนเพราะว่าที่ผมล้มเนี่ยประมาณสามคนนะวะแล้วที่ผมวิ่งฝ่าออกมา
อืมครับ อ๋อ
ฝ่ามาสองสามคนแต่มีคนไม่ฟันนะแล้วเรายกมือคือสารภาพเลยไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
แต่ว่าโหเราเห็นหน้าเขาเขาคือน่าจะจำได้เพราะว่า
อืม
มีคนวิ่งสวนอีกหลายคนจะบ้ายี่สิบเก้าเงี้ยนันหนึ่งหนึ่งสอง ก็เหลืออยู่แค่นั้นแล้วมีไม่ขวาดมีเรามีนั่นคนเดียว
อืมครับเอ่อ ที่หมาพี่ผมบอกว่านั่นหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นฟูเห็นหลวงพี่บอกว่าเขาเป็นคนตรัง
ใช่ อันนี้มันเป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างครับว่าเอ่อตอนพอผมไปตรังเนี่ยก็มีญาติพี่น้องมี เอฟ ซี ที่เขาดูรายการคุณหลังเนี่ยฮะก็คือเหมือนกับว่าญาติญาติกันเนี่ยเขาก็เรียนกศดสี่สองเรียนช่างอุดค่ำเรียนอะไรเงี้ยเขาก็มาหาที่วัด
ก็เหรอฮะ
เขาเขาบอกว่าเนี่ยหลวงพี่ อ่าพ่อหลวงพี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อฟูอินนะเป็นเพื่อนสนิทกันเลยฟูอินเนี่ยเขาบ้านอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เหรอ ฟูเนี่ยเขาบอกคนเนี่ยคนที่ฟันหลวงพี่เนี่ยแหละน่าจะใช่แหละ เออแล้วเสร็จแล้วผมก็อยู่วัดหนองช้างแล่นซึ่งเป็นวัดบ้านพ่อผม แล้วพอปีที่สามเนี่ยผมก็ย้ายออกมาอีกวัดหนึ่งไปซึ่งเป็นก็ก็มีเครือญาติอยู่ ผมก็มาอยู่กุฏิของบรรพบุรุษของฟูอินนี่แหละเพราะว่าเพื่อนคนนั้นเด็กกศดเนี่ยเขาเป็นคนบอกว่าเนี่ยกุฏิเนี่ยบรรพบุรุษของฟูอินเขาเป็นคนสร้างเนี่ยเมื่อสิบสอง สิบสองเมษายนที่ผ่านมาเขาก็มาทำบุญตระกูลเขาผมก็ถามว่ามีหลานคนนี้บอกไม่ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยบอกใช่นี่คือฟูหลานอะไรกันไปทำงานอยู่กรุงเทพอยู่อะไรเป็น
เออ อืม กุฏิที่หลวงพี่จำพรรษาอยู่นี่ก็คือกุฏิที่
ใช่กุฏิของของฟูอินครับอ่ากุฏิของบรรพบุรุษของฟูอินเขาแต่ผมก็ยังไม่เคยเจอเขาที่นู่นนะเพราะว่าแต่ว่าเราก็มีกลุ่มของ
อ๋อ อืม
ของของเด็กอาชีวะอยู่
อืมที่ที่ตรัง
ว่าก็มาเล่า ที่ต่างเขาก็จะฟังมาฟังว่าชื่นเป็นไง แล้วผมก็ไปได้ช็อปชื่นที่นู่นตัวนะของของ เอ่อบอลช่างอุดเขาเขาไปได้ เขาเขา
เอามาคืนหรือไงนะ
ใช่เขาเอามาคืนแต่เขียนเต็มหมดก็คือน่าจะเป็นรุ่นหลัง
<laughs> ตอนนั้นที่โดนรักษาตัวนานไหมหลวงพี่
โอ้นานไหมเอาถ้าเป็น step นะสามวันเนี่ยผมนอนอยู่กับเตียง นอนอยู่ที่นอนปวดไข้
อืม
หกเดือนมืออยู่งี้
ครับ
ต้องคอยดัดต้องคอยอะไร ต้องคอยดัดเพราะเนี่ยลึกมากเน้นอันนี้เย็บสามชั้น
อืม อืมครับ
อันนี้เย็บสามชั้นไม่รู้มันเข้าไปยังไงผมยังงงมันเข้าไปยังไงลึกเงี้ย
อืม
ก็ หัวเข่าเนี่ย น่าจะมีสิบปีมั้งเดินมันก็แก๊กก็แก๊ก
อืม อืม ครับหลวงพี่ตอนนั้นนอนอยู่คิดบ้างไหมหลวงพี่ว่าแบบเฮ้ยแบบพอแล้วไม่เลิก
คิด นอนคิดเลยพอไม่ไปแล้วไม่อะไรแล้ว
อืม แล้ว แต่ก็ยังไป
แล้วไป
<laughs>
มันก็มันก็อดไม่ได้นะมันก็ คือ สามปีเนี่ยที่เรียนจนจบเนี่ย น่าจะมีคอนเสิร์ตเดียวที่ผมไม่ได้ไป
อื้อฮือ
ก็คือช้างให้
คอนเสิร์ตของพี่แอด
ใช่เพราะถ้าเพื่อชีวิตในอินนั่นน่าจะเยอะมากถ้าเป็นเพื่อชีวิต
อืม ครับ
วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเสาร์ซึ่งตรงกับ วันที่อาจารย์ใหญ่สอน
อ๋อ
นักเรียนปีสามจะมาประมาณสามสิบคนสามสิบกว่าคน มีอนันต์คนเดียวที่แหกคอกไป
อ๋อ
อาจารย์ประกาศเลยว่าใครไปจะโดนอย่างนั้นจะนี่อย่างนี้เกรดมันไปอ่ะ
อืม
แต่เราก็
อืม
แต่เราไม่ไปเราก็ยังไปนู่นนะพอเลิกเรียนเที่ยงแล้วก็รีบออกไปตรงตรงตรงอสวเสมียนอะไรเงี้ย
อืมครับ
ช้างให้
อ๋อช่างโอ้โหแต่หลวงพี่ก็ อืม หลวงพี่มหา อ่า รักษาประมาณถึงปีไหมครับ หรือกลับมาเรียนต่อหรือยังไงนะครับ หรือพักการเรียนหรือยังไง?
คือ ไม่ไม่พักครับคือผมไปเรียนแต่ว่าผมมาขออาจารย์ว่าผมยังเขียนแบบไม่ได้ผมนั่งอยู่ในห้องเช็คชื่อแต่ไม่ส่งงาน
อาแค่แค่เย็บแล้วก็แค่พันพัน
พันเนี่ยพันแล้วก็หัว
<coughs> พันไป
หัวนี่แต่งตั้งหลายรอบกว่าจะกลับเข้ามาแล้วมันมันเฉียงไปเลยอย่างเงี้ยแล้วแต่งแต่งกลับมาจน
<laughs> อ๋อ อืม
มันเข้า
คือก็ยังไปล้างแผลแบบ
ไปครับไป
มาดู แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดต้องพัก ร อยู่อะไรใช่ไหมครับ?
อ่าพัก พักเอ่อพักอยู่เจ็ดวันนะที่เนี่ยแล้วก็
อืม อืม
เดินเดินขยักไปโรงเรียน เดินขยักไป
อืม แล้วตอนนั้นสมมุติเดินเขยิบไปโรงเรียน สมมุติเราต้องใส่ช็อปอีกเปล่าครับ หรือว่าเราพรางตัวแล้วครับเพราะว่า
ก็ผมใส่เสื้อขาวใส่ไปกับแก๊งไง
ถ้าเจออีก
ก็ไปกับแก๊งปกติเลยแต่ก็เดิน
ถ้าเจออีกมันจะวิ่งไม่ไหวอะสิ
คือตอนนั้นต้องบอกตัวว่า ถ้าเจออีกก็น่าจะ
ไม่ โอ้โฮ
เรียบร้อยนะ
อะฮะ
แล้วไม่เป็นไรมันมีเฟือกหน่อยนี่ในปืนปากกาเพื่อนก็เหน็บอยู่ในเนี่ยอ๋อ
อืม
เราก็ซ่อนของซ่อนอะไร